มันสันกันไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงนะครับ
อ๋อพี่หนุ่ม
เอาเลยเนาะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
มันกี้เต้นกักจังเลย
อะไรครับ
มันกี้เต้นกักจัง
นี่ฮะ มันหลุดครับ มันไม่มีเสียงครับต้อง
เอาไหมเอาไหม
โอเคครับ
พี่ป้อยพี่ป้อย
ได้อะ ปล่อยได้ปะ
ยกไม่สูงขึ้น
อันเนียวไปเลยพี่ปอย เนี่ย เอาปล่อยเหยียบนี่ก็ได้
ได้
อันเนี้ยได้ นุ่มนะ
ลอย
ใส่ทันพี่ใส่ทันไหม
ได้นะครับ
ผมถามพี่ก่อนนะฮะอันนี้
ที่ไหน
คุณเลย
ตอนนี้พี่จะถามอะไรผม
ไหล
ได้เปล่า
ถ่าย insert ก่อนไหมงั้นอ่ะ ถ่าย insert ไหม
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนชื่อ
ได้ยัง
โอเค ค่ะพี่ฮัทครับพูดถึงกิจกรรมนี้
ครับผมวันนี้เนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมกับแอปได้อีกแอปได้ฟรีได้ซีซุปตาครับผมวันนี้มากับน้องแกรนก็มาสอนเต้นด้วยกันนะฮะให้กับผู้โชคดีทั้ง8ท่านแล้วก็ผู้โชคดีก็พาเพื่อนๆมาด้วยวันนี้รวมทั้งหมด 24 คนครับผม ก็ตะกี้ได้เข้าไปเจอเรียกว่าเป็นนักเรียนแล้วกันนะฮะนักเรียนทุกคนก็เตรียมความพร้อมมากันอย่างดีนะฮะบางคนนี่ต้องบอกว่าใส่ชุดวอร์มเต็มที่ยังไงเดี๋ยวไปอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูบรรยากาศด้านในแล้วกันครับผม
ตื่นเต้นไหมครับกับบทบาทการเป็นครูสอนเต้น
ก็ตื่นเต้นนะฮะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนผมเนี่ยได้กลับมา ถิ่นเก่าบ้านเก่าเพราะว่าผมเนี่ยมีโอกาสก่อนหน้านี้มีโอกาสได้เป็นครูสอนเต้นแล้วก็สอนเต้นที่นี่ด้วยครับผมก็วันนี้ได้กลับมาสอนอีกก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าคือมันห่างหายไปนานเมื่อกี้ตอนก้าวเข้าไปก็แบบว่าเคยได้มาซ้อมเต้นแต่ว่าไม่เคยได้มาสอนอีกเป็นระยะเวลา2 ปีแล้วมั้งเกือบ2 ปีครับผมก็ตื่นเต้นคิดว่าวันนี้จะมอบความสนุกให้กับนักเรียนทุกคนครับผม
วันนี้เอาเพลงอะไรมาสอน
วันนี้เนี่ยเพลงที่นำมาสอนก็เป็นเพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะครับผม
จากอัลบั้ม Next Dance
ใช่จากอัลบั้ม Next Dance ครับ กระแสตอบรับเป็นยังไงใช่ไหมฮะกระแสตอบรับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาไปเจอน้องๆเด็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเต้นให้ดูอะไรเงี้ยก็จะมีแบบอย่าง2 วันที่แล้วนะก็จะคือผมกำลังกลับบ้านแล้วก็พอดีเจอกับน้องๆเด็กๆที่เขามาเรียนเต้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่เนี่ยตอนนี้กำลังเรียนท่าเต้นเพลงพี่อยู่อะไรเงี้ยครับผม
หายเหนื่อย ไหมครับเจอกัน
หายเหนื่อยนะครับเป็นเหมือนเขาเรียกว่า
ครับ
เราเป็นแบบเป็นต้นแบบให้น้องๆอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกภูมิใจ
กระแสเพลงนี้ติดชาร์ตที่วิทยุทั่วประเทศแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเปิดรับฟังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าสนุกสนานไปกับเพลงเพราะว่าต้องบอกว่าพวกผมและน้องแกรนเนี่ยแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากอยากให้อัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักความสนุกสนานครับผม
เรียกว่าเต้นกันทุกเพลงทั้งอัลบั้มเลย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือว่าเป็นเพลงเร็วเนี่ยก็เต้นกันทุกเพลงเลยครับ
หลังจากนี้พี่ฮั่นจะมีผลงานอื่นๆออกมาให้แฟนติดตามกันอีกไหมครับนอกจากเพลง
ก็นอกจากเพลงใช่ไหมครับช่วงนี้ก็กำลัง เรียกได้ว่า Fit and Firm กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีไทม์ไลน์อะไรครับ ขออุบไว้ก่อนนิดหนึ่ง
เป็นแฟชั่น
เป็นถ่ายแฟชั่นครับผม
เป็นแนวไหนครับพี่ฮั่น
แน่ถ้าบอกหมดก็หมดแล้ว <laughs> ค่อยๆแซะถามก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง Fit and Firm ส่วนเรื่องของคิวในการถ่ายแบบก็ยังไม่แน่นอนครับผม
เตรียมตัวฟิตร่างกายไงครับ
ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็ออกกำลังกายประจำอยู่แล้วครับแล้วก็คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ผมนะครับก็จะมีเดอะสตาร์ทุกคนอะไรเงี้ยก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยๆที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยก็จะไปเจอกันอยู่ประจำ
แล้วอย่างผลงานละครล่ะคะจะมีโอกาสเพื่อนเดอะสตาร์คนอื่นไหมคะ
ผลงานละครนะฮะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็เรียน acting อยู่นะฮะก็เรียนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ผมว่าอาจจะต้องรอเขาเรียกว่ารอเวลาแล้วก็บทหรือว่าอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองด้วย
ถือว่าตัวเองพร้อมแล้วถ้าเป็นงานละครเข้ามา
ก็ ถามว่าพร้อมไหมก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาแล้วนะฮะก็ยังไงคือมันเหมือนแบบเราเรียนมาเยอะแล้วก็ตอนนี้วิชามันก็เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบว่ารอวันที่จะแบบว่า รอวันที่เขาเรียกว่าปล่อยของอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบทบาทแต่ละบทบาทของตัวละครมันก็แตกต่างกันออกไปครับ
ถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ยินดีเลย
ใช่ครับถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ยินดีครับผม
เห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดพี่ฮั่นด้วย
ใช่ครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนมกราผมเกิดวันที่20มกราครับ ก็วันนั้นก็จะมีไปทำกิจกรรมกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็จะมีการแบบว่าไปทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
รายได้ไปที่ไหน
ตอนนี้เนี่ยก็แฟนคลับเขาก็ plan ไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้กับเด็กอะไรเงี้ยครับน้องๆที่แบบเด็กกำพร้าหรือว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับในเรื่องของตรงนี้
จะซื้ออะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้
ซื้ออะไรให้ตัวเองไหมสำหรับวันเกิดก็ คงไม่ได้ซื้ออะครับผมสำหรับปีนี้ก็คิดว่า พักผ่อนแล้วกันครับเป็นอีกวันหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าใช้เวลาพักผ่อนแล้วก็อยู่กับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าโอกาสที่ได้เจอคุณแม่ช่วงนี้ก็น้อยมากครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามพี่หมีจะแต่งงาน
อืม ครับ
โชว์ท่าเต้น insert
อะไรนะ
เต้นเบาๆก็ได้
อ๋อได้ครับ
ต้องเออเออ
เออ
ทำไม
แกนเข้าไป
นักข่าว MV อยากเป็นแกรนใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้เธอบอกเธอเป็นแกรน พาเธอเป็นแกรนเข้าไป
เธออยากเป็นแกรนใช่ไหม
จะจุ้มจิ้มนางต่อ
จิ้มจิ้ม
เดี๋ยวรอเปลี่ยนถ่ายไฟดับ
ครับผมกล้องนี้